ใส่น้ำปลาแดกคือใส่หลายปลาแดกแท้เท่านี้
อืมมันยัง
ใส่
คือใส่สอง
แซ่บ
ร่วมเบิ่งกันเนาะ
ปลาแดกสามปลาแดกแท้นี่
อิหยัง
น้ำตาล
น้ำตาล
ใช้ซ้อนละซ้อนมาใหม่ตุพิง
กระปุกน้ำตาล
นี่บ่สอน
อืม
บ่
อยู่ทางคุณ
ออกมา
บ่
เนี่ยค่ะตำบักหุ่งบ่มีซ้อน
แต่
ใครก็ลืมโคกอยู่ดอกติ
สิใครก็ลืมโคกดูไอ้ตุใสอ่ะ ไอ้ตุใสตำบักหุ่งอยู่บ้านกูข่าลืมโคกอ่ะ
ยังต้องตึงนึงขึ้นมา
<laughs> งั้นจะลืมเดียวตำบักหุ่ง
หมดหมดอย่าง
ตำบักหุ่งลืมสากกับโคกไปยืมเขา
มานี่ให้ ให้เฮาไปยืมเนาะไปยืมมันอัน ยาแม่ตุบุตรเนาะ
อันนี้บ่ลืมโคกดอก
เออ
มาเกี่ยวขอซอยหลานตัวนี้ มาเกี่ยวขอซอยหลาน
ไปยืมโคกกัน
สิตำซั่วตำมั่ว
ยาเว้ยยามาล่างแม่ตู่อั่นบุตรเว้ย
น้ำ
อืมเดี๋ยวกูลงหมดกันจังกัน อ่าตัว
<laughs> เสียวดาวลูกคกเว้ย
ไม่อยากรู้ดูไปตัวผมดูรถทองใหญ่หนึ่งปลูกใหญ่หนึ่ง
ใส่อีกก็ได้ผงชูรส
โอ
เออใช่
้ยอี
บ่แซ่บ
โหดเลยโทย
โซพอแต่บ้านบ่กูเฮ็ดเด้กูใส่ผงชูรสหน่อย
อืม
อืม โอ้ยเอาละซ้ำเอานี่ลงอยู่บ่
ตำให้มันเข้า
ลงลงลง
แต่ว่าแต่ว่าล่ะแต่ว่าสิเฮ็
เครื่องซะก่อนล่ะเนาะ
เอาผ้ากฐิน
ดอยู่
เอ
ไปโซ
อ
โซผ้ากเทศ
ยกผักกฐิน
เดี๋ยวทันได้กินอยู่เนาะ
ตำมั่วบ่
ตำมั่ว
ตำมั่วตำมั่ว
อันนี้ไฟใน
ตำซั่วตำมั่วตำปลาเอาลง
ในผักกฐิน
ตำซั่ว
ตำซั่วตำมั่วตำปลา
ตำบ่โหให้มันแหลกก่อนจั่งข้าวปุ้นลงมันจั่งบ่มุน
เฮ้ยสิตำแนวนี้
เอาช้อนคนได้ไหมล่ะให้มันสิซิมซะก่อนล่ะเนาะโอ
เรียกเนี่ยเนาะ
กินได้บ่เนาะ
้ยจะกินได้
ตำซั่วตำมั่วตำซั่วตำมั่วตำปลาตำดงเด้อเคบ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 แซ่บแซ่บน้ำลายใส่
โอ้ น้ำลายน้ำลายลงเด้อ
น้ำลายผมใส่แซ่บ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 คักแซ่บแน่มันก็น่าซิมกันเด้อจะขอบคุณใส่ซิมกันเด้อ
ให้มันนัวซะก่อนจั่งใส่ข้าวปุ้นตั่ว
เออเอาไปแดกกรุงเทพเนี่ยใส่ แซ่บ
มันก็บ่ออกเป็นเปลวฮะแล้วไปนี่
แซ่บ แซ่บเอาลงเลย
ถ้ามันนัวแล้วก็ลงก็แซ่บตั่วเนาะ
เอาลงบนโหลดเจ้าคือบ่นี่ออก
เออ
มีแล้ว
ซักเอาซักเอา
อืมพอละ
ซ่อนซักเอาครับปปาก
เอาซ่อนใส่ตรงเลงตรงเลง
บ่สอนใส่หรอก
เอาจานมาบัดตุพิงเอาจานมา
จานมาโอ้
พู้น
ยตำ
ไปว่องเบิ้งเลยเนี่ย
พอแล้ว
อ่าว่องมันกินมาเนี่ยเลย
มันสิบ่แซ่บ ในวงจานเบิ่ง
ตำโดนไม้เงี้ยวใส่ตีอ่าแซ่บแล้ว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  อ้าว
อ้าวถ้วยจานจานจานถ้วย
เอาตักเอาตักเอาตักเอา ตักเอา
แซ่บบ่แซ่บก็กินโลดติโอ้โคกบักใหญ่มาเริ่มเลย
กูก็ตำจะเสียแล้วกูก็ตำ
คือปองเป็นกระต่ายคักเว้ยเนาะแดดๆอยู่
กินเลยกูก็ตำจะเสียกูตำมาแซ่บเป็นมายังไงกูตำมาเคยตำมาแซ่บจะเสีย
อ้าบักข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งทุกคนละทีบเว้ย อ้าว
ให้เพิ่นแม่ตุ้ย
มาซื้อๆบ่กินปวดหัว
อ้าได้หยังกินแหน่นี่คือหลายแท้
ตำบักหุ่ง
มามามาที่มามา ตำหุ่งตำซั่วตำมั่วกิลิดกิลอมีเบิดสมหมู
ส้ม
มีฮอดขนม
อืมคือเก่า
มีฮอดขนมกินก็
เออ
คือเก่า
ตำหุ่
กินน่ะมันเป็น
บ่ยัง
งพูดอ่ะพักอ่ะ
ตาแซ่บแท้
บักกะทินแกบักกะทินแกมาปอกซอยกันเอาอีเคฟปอกหายาตึงเนี่ย
ม่วนใส่
บอกหูตักหูตักหูตักไปเก็บเจ้าเติงเห็ด
กิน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 
กินข้าวปลาตำซั่วตำมั่ว
เป็นคลิป
ได้เพียงแค่เติงร้านเต็มเตียง มา
มื้อนี้ซุ่มนุ่มกันนะมื้อ
กดไลค์กดแชร์ได้เด้อเป็นพี่น้องกันเฮา เนี่ย
มื้อนี้กินซุ่มกัน
ให้กำลังใจยายเติงกับยายพิ้งแหน่เด้
กำลังใจได้เด้อพี่เด้อ
อ
ขนมเส้นตำซั่วตำมั่ว กินข้าวหมกไง
เป็นกำลังใจให้แน่เด้อผู้ส้มเอ้ย
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อแซ่บแซ่บมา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  อืม แซ่บอีกแล้วคือ
กูได้เล่าอยู่ตัวติ
เคฟกินไหมเคฟ
แซ่บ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 
ยังสิละอยากให้กูตำขึ้นมาจริง
จังค่ะ
ๆแบบเยอะ กินข้าวปลากับปูดองตำแบบซั่วตำมั่ว
ก้อยกุ้งเอากุ้งมาจั่วใส่เลยแซ่บ
ไปหาสอนเนาะ
อืม
สอนเอากุ้งมาใส่
บ่ได้กินอยู่กุ้งไปดอก
กุ้งเต้นกับนี่อยู่บ่ได้ไปสอนข้าเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาแล้วมันน้ำบกก่อนไปสอนยังกินไหมเนาะ
ที่สองเนาะ
อืม
กินหลอดกินอิดมีอะไร
นี่
<coughs> บางอันแบ่งมันบ่ปลาเนาะปลา
บ่ยังอีกสัวบ่ยังอีกบ่ยังอีก